ค่ะความรู้สึกตอนที่ไปค่ะ ก็ ตอนนั่งรถมาค่ะลุงนิกรก็บอกว่าต้นไม้เนี่ย กล้วยไม้ค่ะมันมีอายุมากกว่า200ปีตอนแรกหนูคิดมันจะมี200ปีแล้วได้ยังไงแล้วก็เขารู้ได้ยังไงว่ามัน200ปีค่ะแล้วก็ พอได้ไปนั่งแล้วก็ลุงนิกรก็พูดไปแล้วก็หนูก็นั่งมาทบทวนค่ะก็คือความจริงค่ะก็คือในหนึ่งนะคะ
ลำลูกกล้วย
ในหนึ่งลำลูกกล้วยเนี่ยค่ะถ้าตามธรรมชาติค่ะมันก็จะออกปีละหนึ่งลำค่ะแล้วก็บนต้นไม้ต้นนั้นนะคะมันก็จะมีแบบเป็นพุ่มกอใหญ่เลยค่ะแล้วก็เราไม่สามารถนับได้ค่ะซึ่งหนูคาดการณ์ว่ามันน่าจะเกิน100ค่ะก็คือมันอาศัยอยู่บนต้นไม้ต้นนั้นก็ประมาณ หลักร้อยค่ะก็คือประมาณ200กว่าปีค่ะ แต่ตอนก่อนที่หนูจะคิดได้นะคะตอนนั้นหนูยังคิดไม่ได้ค่ะพอกลับไปที่บ้านก่อนค่ะก็นั่งคิดแล้วก็มาดูวิดีโอ อ๋อเข้าใจแล้วค่ะก็คือรู้ความคิดแบบความคิดช้านิดหน่อย
เปรี้ยวเออ เอา คุยคุยคุย เอาคุย
ค่ะความรู้สึกตอนที่หนูได้ไปดูกล้วยไม้ข้างบนต้นไม้ใหญ่ๆนั้นหนูก็ ฟังเข้าใจแล้วค่ะที่ลุงนิกรบอกว่ามันจะ โตไปตามมันที่รู้ได้ว่าเป็น200กว่าปีเพราะว่าลำของกล้วยไม้มันจะหนึ่งลำก็จะเท่ากับ1 ปีแต่ตอนที่ใช้กล้องถ่ายดูแล้วมันมีมากกว่าหนึ่งลำมันมีแบบเยอะมากเลยค่ะ ก็เลยคาดการณ์ว่ามันคือ200กว่าปีค่ะหนูก็ไม่มีคำถามค่ะ
สัญชาตญาณให้เป็นโพธิได้มันก็มีจิต ว่างทำงานทุกอย่างด้วยจิตว่างเป็นสุขเมื่อกำลังทำนั่นเอง ทีนี้ในการทำประโยชน์ตนนะในเรื่องทำหน้าที่เพื่อประโยชน์ตนเนี่ยมันก็มีอยู่ว่า คนเรามันมีปัญหาเสมอ ต้องมีปัญหาอย่างนั้นปัญหาอย่างนี้ซึ่งจะต้องตัดสินใจ ลงไป ถ้าจิตมันวุ่นวายเต็มไปด้วยตัวกูของกูมันตัดสินผิดหมดแน่ จิตมันต้องเกลี้ยงจิตมันต้องสงบจิตมันต้องเย็นจิตมันต้องว่าง มันจึงจะตัดสินลงไปได้อย่างถูกต้องว่าข้อนี้ควรทำอย่างไรทำเท่าไรทำเพียงไหนทำเมื่อไร มันจะตัดสินได้ถูกต้องในการตัดสินใจ ในเรื่องที่สำคัญสำคัญ โดยเฉพาะ การตัดสินใจพลาดนะมันก็พลาดหมดตลอดสาย การจะตัดสินใจอะไรได้ถูกต้องก็ต้องทำด้วยจิตที่ปกติไม่ถูกรบกวนด้วยสัญชาตญาณอย่างกิเลส คือสัญชาตญาณอย่างสัตว์ หรือเรียกว่าความรู้สึกฝ่ายต่ำ ไอ้สิ่งเหล่านี้อย่ามารบกวนจิตใจ ให้จิตใจเป็นอิสระแล้วทำอะไร จะตัดสินใจอะไรมันก็จะตัดสินใจได้ถูกต้อง ทีนี้ถ้าพัฒนาสัญชาตญาณได้แล้วมีสัญชาตญาณที่พัฒนาแล้วนะ ปราศจากความรู้สึกตัวตนทั้งหลายเหล่านั้นแล้วนะ มันก็สามารถที่จะ ควบคุมความฉลาด ฟังดูมันก็แปลกนะ ว่าความฉลาดเฉลียวฉลาดนั่นนะยังเป็นสิ่งที่ต้องควบคุมนะ ถ้าควบคุมไม่ได้ความฉลาดนั่นแหละ จะเกิดเป็นการทำผิดทำเลวอย่างสูงสุดเพราะฉลาด จึงพูดได้ว่าความฉลาดนั่น ไปเป็นพระอรหันต์ก็ได้ แต่ความฉลาดนั่นไปเป็นโจรมหาโจรอันร้ายกาจก็ได้ ถ้าควบคุมความฉลาดได้ถูกต้องมันก็เป็นไปในทางที่ถูกต้องมันก็ไปจบอยู่ที่การเป็นพระอรหันต์ ถ้ามันควบคุมความฉลาดไม่ได้มันก็คดโกงมันก็คอร์รัปชันมันก็ต้องปลีกออกจากสังคมมันก็ต้องไป ดันทุลังไปเป็นมหาโจร อันร้ายกาจดำรงตนอยู่ด้วย ความรู้สึกชนิดนั้น เนี่ยคนเรา มักจะควบคุมความฉลาดของตนไม่ได้ มักจะปล่อยให้ความฉลาดเดินไปในทางที่ผิด ไปเผลอกันนิดเดียวก็เห็นว่าขโมยดีกว่า หรือเอาสักทีก่อนเถอะ นี่มันควบคุมความฉลาดไว้ไม่ได้ เป็นสิ่งที่ประหลาด อยู่ว่าความฉลาดเป็นสิ่งที่ต้องควบคุม สติปัญญาตามธรรมดาที่เรียกว่าสติปัญญาตามธรรมดานั่นนะต้องควบคุม ถ้าไม่ควบคุมมันเดินผิดทาง ภาษาไทยนี่ออกจะลำบากว่าสติปัญญาใช้ได้ทั้งสองอย่าง สติปัญญาชนิดที่ยังไม่ปลอดภัยก็เรียกว่าสติปัญญา สติปัญญาชนิดที่ปลอดภัยก็เรียกว่าสติปัญญา เราจะต้องระวังกันให้ดีๆ ภาษาบาลีเขาแยกเรียกกันคนละอย่างสติปัญญาชนิดเฉโกนะมันฉลาดเท่าไรเท่าไรก็ได้ แต่ถ้าปัญญาชนิดปัญญาล้วนเป็นอธิปัญญาแล้วมันผิดพลาดไม่ได้ นั่นเด็กที่ฉลาดมันทำผิดอย่างเลวร้ายก็ได้ไปเป็นโจรก็ได้ ภาษาฝรั่งเขาก็แบ่งไว้ดีว่าถ้าเป็น intellect สติปัญญาอย่าง intellect นี่ยังไว้ใจไม่ได้ มันจะไปในทางไหนก็ได้ ถ้ามันเป็นสติปัญญาอย่าง wisdom เป็น insight เป็น intuition เป็นอะไรอย่างนั้นไว้ใจได้มันไม่ไปในทางผิด เนี่ยสติปัญญาตามธรรมดาของมนุษย์มันเป็นแต่เพียงสติปัญญาเฉลียวฉลาด ตามธรรมชาติของมันสมองที่ฝึกไว้ดีที่ทำไว้ดี แต่ถ้าไม่ควบคุมมันหันไปในทางผิดแล้วมันก็ผิดลึกผิดร้ายกาจ นี่เราจะต้องมีการควบคุมความเฉลียวฉลาดไว้ให้ได้ จึงจะปลอดภัย ถ้าพัฒนาสัญชาตญาณมาเป็น สัญชาตญาณโพธิได้แล้ว มันก็ควบคุมสติปัญญาได้คือควบคุมความฉลาด ของตนไว้ได้อยู่ในขอบเขตของความถูกต้อง ทีนี้ ดูต่อไปว่าจะใช้กันอย่างไรในหน้าที่ทำประโยชน์ตัวเอง เมื่อพัฒนาสัญชาตญาณได้อย่างที่ว่า